ยึดติดกับความรักอยู่ เพราะว่าเราชอบมีความรัก ชอบมีความสัมพันธ์ เราก็เล่นรู้สึกว่าเราเล่นดีขึ้นมาเรื่อยๆ เข้าใจการแสดงมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเออเราเติบโตมาก เราพัฒนาขึ้นมากๆอะไรเงี้ย สวัสดี ELLEMEN Thailand ครับ ผม ไบร์ท-นรภัทร วิไลพันธุ์ครับ วันนี้เราอยู่กับ ELLEMENTalk เราจะมาพูดถึงสิ่งที่คนค้นหาหลังจากชื่อไบร์ทมากที่สุด แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ELLEMEN Thailand ก่อนครับ ประวัติไบร์ทเหรอครับ ก็เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งโตแถวรังสิต แล้วก็เรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตจนจบ แล้วก็เรียนมหาลัยธรรมศาสตร์ได้ปีหนึ่ง แล้วก็ออกมาเรียนมกรุงเทพ หลังจากนั้นก็เข้าวงการ เริ่มเล่นละครเรื่องแรก แล้วก็ยาวมาเรื่อยๆเลยครับ ละครเป็นอาชีพหลักเลยแหละ เป็นสิ่งที่ทำเป็นหลักๆ ก็เล่นมาแล้วหลายเรื่องอยู่ครับ ตั้งแต่อายุ สิบเก้า จนตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด ก็ยังเล่นอยู่ ชอบผู้หญิงน่ารัก ชอบคนที่พฤติกรรมมากกว่าหน้าตา ก็ชอบแบบไม่ได้ชอบคนสวยเลิศขนาดนั้น ชอบคนที่น่ารักน่ารัก อยู่แล้วสบายๆ ไม่ได้ตึง ไม่ต้องสวยตลอดเวลาก็ได้ จริงๆเป็นคนมีความรักตลอด ตลอดเวลาเลย เป็นคนรู้สึกว่ายึดติดกับความรักอยู่ เพราะว่าเราชอบมีความรัก ชอบมีความสัมพันธ์ ไม่ได้ชอบอยู่คนเดียวแบบโซโล่กับชีวิตขนาดนั้น กีฬาเหรอ กีฬาผมแทบไม่เล่นเลยนะ น้อยมาก เล่นกีฬาน้อยมาก แต่ไปเล่นแค่ตอนแบบมัธยมก็คือเตะบอล เตะตะกร้อ งูปลาปลาแถวโรงเรียนไม่ได้เล่นอะไรจริงจังมาก แต่พอโตมาเราก็เริ่มสนใจการยิงปืนกับมวยครับ ก็เกิดมาทั้งชีวิตเคยทำสีผมแบบกัดสีทำสีจริงๆก็เมื่อปีที่แล้วหลังจากถ่ายละครเรื่องใต้ล่าจบมีโอกาสได้ทำสีผม แล้วก็ดูเหมือนคนเขาจะชอบกันครับ ครอบครัวก็เป็นครอบครัวเล็กๆ มีกันสามคนพ่อแม่ลูกเท่านั้นเลยก็เป็นครอบครัวที่เลี้ยงมาแบบค่อนข้างดีในความรู้สึกแบบนั้นเลี้ยงมาแบบเราไม่ได้มีเยอะแต่เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ขาด แล้วก็เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะเชื่อใจในตัวลูกมากๆ ปล่อยให้ลูกเผชิญโลกและผจญภัยได้เต็มที่แล้วก็คอยแนะนำอยู่ห่างๆไม่ได้สตริกไม่ได้เข้มงวดขนาดแบบเราเครียดเรากังวลเราก็สามารถคุยกับพ่อแม่ได้เหมือนเป็นเพื่อนคุยเล่นได้หมดสบายมากแล้วก็เราเป็นครอบครัวเล็กๆที่ก็มีกันแค่นี้เลยไม่ได้มีญาติเยอะอะไรขนาดนั้นก็มีกันสามคนแล้วเราก็ให้กำลังใจกันตลอดแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักครับ ไปคิดว่าแรกๆมันค่อนข้างจะแย่เลยแหละแบบ <laughs> น่าน่าจะหนักโดนแซวเยอะอยู่ครับในเรื่องสองเรื่องสามเรื่องแรกก็โดนแซวเยอะว่าเล่นแบบแข็งมากเล่นเป็นหินเลยเล่นเป็นอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเรารู้สึกว่าเราเราก็เล่นรู้สึกว่าเราเล่นดีขึ้นมาเรื่อยๆเข้าใจการแสดงมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง สิ่งที่คนยอมรับก็คือละครเรื่องใต้หล้าที่คนเขาพูดถึงมากว่าเออเราเติบโตมากเราพัฒนาขึ้นมากๆอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าถ้าถ้ามาตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะไปไกลกว่านั้นแล้วครับ เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเป็นซีรีส์ที่ไม่เคยเล่นแนวซีรีส์มาก่อนเล่นแต่ละครชองละครอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นเหมือนมิติใหม่ของไบร์ทแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ค้นพบตัวเองจากซีรีส์เรื่องนี้มากๆเราสนุกมากๆแล้วก็ enjoy มากๆรู้สึกว่าพอเล่นเรื่องนี้เสร็จทำให้รู้สึกว่าอยากเล่นหนัง อยากจะฝาก YouTube Channel ใหม่ครับชื่อช่อง Brighter Day B R I G H T E R D A Y ครับผม ฝากติดตามผมใน ELLEMEN Voice นะครับผมทั้ง Fashion Set แล้วก็บทสัมภาษณ์ห้ามพลาดนะครับ